มากมายรวมถึงข้าราชการเนี่ยอย่างเช่นสคบมีประเด็น
เทวดาน้อยที่สคบ
อ้าวยังไงพี่หมวย
ค่ะ เมื่อวานนี้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสอบแล้วนะคะโดยอัยการอาวุโสคุณชาติพงษ์เจรพันธ์ก็มีคณะกรรมการ2ชุดแล้วโลกโซเชียลก็เริ่มมีการเปิดภาพค่ะบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเทวดาน้อยรองเลขาสคบภาพที่มีการมอบกระเป๋าหลุยส์วิตตองให้กับท่านสุวิทย์ผู้ตรวจราชการแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า เป็นของขวัญสุดพิเศษแด่เจ้านายเนื่องในโอกาสที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะประมาณว่าลูกน้องหน้าห้องถึงขั้นซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เจ้านาย ท่านสุวิทย์เองเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ ของที่อยู่ในกระเป๋าหลุยเนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ของที่อยู่ในถุงหลุยเป็นแค่เน็กไทมือสองราคา 2,800 ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ ทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ไปค้นเพิ่มเติมในโลกโซเชียลแล้วก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าววงในนะคะว่าบุคคล ท่านนี้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเทวดาน้อยปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่อยู่กองคุ้มครองผู้บริโภคด้านธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงล่าสุดปิด Facebook ไปแล้วค่ะ
เนี่ยนะครับ นี่นะคนนี้นะ
ค่ะ
แล้วมีการเอาอะไรไปให้นะหลุยส์วิตตองใช่ไหม
หลุยส์วิตตอง
เป็นตัวแทนหรือเป็นอะไร ฮะ เป็นตัวแทนเอาไปให้เหรอ
ค่ะ
เนี่ยนะครับแล้วนี่เขาบอกเป็นกล่องอะไรนะ
ข้างในเป็นเน็กไทมือสองราคา 2,800
แต่ผมมาชอบซื้อหลุยส์วิตตองนะ
ค่ะ
ธรรมดาแล้วเน็กไทก็ไม่ใส่ถุงอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอาเน็กไทก็เน็กไทครับไม่เป็นไร
ค่ะแล้ววันที่บอสพอมาออกรายการนะคะพี่หนุ่มก็ได้ถามบอสพอเหมือนกันนะคะเรื่องกระเป๋าหรูว่ามีการให้คนเอาไปให้คนในสคบไหมบอสพอเนี่ยถามพี่หนุ่มกลับคืออะไรผมไม่รู้ว่าจะไปวิ่งเต้นเรื่องอะไรลองฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
คุณรู้ไหมว่ามันมีพยานบางคนเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเขา เอา Hermès เข้าไปให้บุคคลบางคนในนั้น
ครับ คืออะไรครับ
ก็คืออะไรก็คือเขาบอกว่ามันมีการวิ่งเต้นกันอะ
มันไม่รู้จะไปวิ่งเต้นในเรื่องอะไรอะครับเพราะว่า เวลาเราไปติดต่อหน่วยงานนะเขาก็ทำให้อยู่แล้วครับ ครับ
แล้วไอ้กรณีที่ คุณเองเนี่ยไปสนิทสนมกับ อดีตคนที่เขาเคยใหญ่อยู่ในสคบ
อดีตคนที่เคยใหญ่ ยังไงครับ
คุณก็ไป ทำบุญด้วยกันไปทำอะไรไงด้วยกันมันมีภาพออกมายืนยันตามเพจต่างๆตอนนี้คุณเห็นแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ผมก็จะมีอย่างเงี้ยครับมีเพื่อนในหลายๆวงการเงี้ยครับที่ทำบุญด้วยกันคือภาพปรากฏอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็เดินสายทำบุญอยู่แล้ว
คุณรู้ไหมว่ามันมีพยานบางคนเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาบอกว่า ครับเนี่ยนะฮะ